ไม่เจอกันตั้งนาน หรือเปล่า
โอ้ไม่นานนะ
ไม่นาน
เดือนที่แล้วก็เจอเหอะ
ใช่
เดือนหนึ่งนะนานนะที่เขาไปงาน
เจอประจำ
เรื่องวันไหนไม่ไป
อ๋อแต่ปีนี้แบบว่าไม่วันเกิดไม่
วันเกิดไม่ได้ไปปกติเรา
ใช่
เอาใหม่
ไปกันนะเนาะ
ครับ
ไม่เดี๋ยว เจน center ใช่ปะ center เลยจ้า ห้าสี่สามสองอ่ะพี่ก้าวพูดถึงการร่วมงานในวันนี้หน่อยครับแบรนด์หลุยส์ครับเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากๆเลยฮะอย่างที่พี่นุ้ยบอกแหละฮะว่า คนสมัยเนี้ยแบบว่าหันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้ยินคำว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกดีใจครับ
ครับอย่างตัวก้าวเองมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ก็ เป็นพื้นฐานของทุกๆคนเลยก็คือการออกกำลังกายครับผมแล้วก็การแบบว่าเลือกทานแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็แบบว่าการดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำเยอะมากๆแล้วก็
อืม อืม
ผมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งในการแบบว่าดูแลดูแลสุขภาพจิตของตัวเองก็คือแบบผมจะเลือกแบบเสพแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเสพคำพูดคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สื่ออะไรเงี้ยแต่แบบสิ่งดีๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบ ผม happy มากๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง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 อ่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันเสริมช่วยเรายังไงบ้างเพราะว่ามัน มันเราผู้ชายเนาะบางทีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบละเอียดอ่อนหน่อย
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะครับทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือ
เออ
ใครก็ตามฮะก็แบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราผมคิดว่ามันจะมี การขาดวิตามินการขาดคอลลาเจนหรืออะไรเงี้ยตามวัยหรือว่าตามสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้วการเลือกทานอาหารบางทีเราก็เลือกทานได้ไม่แบบครบห้าหมู่หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยของเราบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกทานโปรตีนเสริมเพิ่มเพราะว่าในแต่ละอาหารมื้อหลักหรืออะไรเงี้ยผมบางทีผมก็เลือกทาน ได้ไม่มากอะไรเงี้ยผมก็ต้องหาตัวช่วยอะไรเงี้ย
ฝากหน่อยครับสำหรับว่าใคร
บ้างเลยครับ
ก็ฝากหนุ่ยของคุณนุ้ยไว้ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แบบว่าเน้นดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนยุคนี้เป็นไลฟ์สไตล์อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของคนสมัยใหม่
สนใจอยากดูดีเหมือนเราเนาะ
ครับผมฝากด้วยครับ
อ่ะ
อ่ะพูดถึง
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเสพแต่สิ่งดีๆแสดงว่าก่อนหน้านี้เราเจอ
ครับ
มันเจออะไรมา
อะไร
เจออะไรมาอย่างเงี้ยเหรอพี่ก้าว
บ้าง
ไม่มันก็ไม่ได้เจออะไรมาบ้างหรอกครับมันก็เป็นแบบว่า เป็นปกติของคนเราที่แบบว่าเราสามารถเลือกเสพหรืออะไรที่ทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่า มันก็มันทำให้ชีวิตมัน happy ขึ้นมากจริงๆนะครับบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ มันติดเข้ามาหรือเป็นภาพหลอกตาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าหลอกหลอนเราอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าในยุคเนี้ยเนาะสังคมโซเชียลอ่ะ
เออ
ครับ
toxic อะไรมันต้องเจออยู่แล้ว
มันมี มันมี toxic เยอะอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่ใช่
เราจัดการ
จัดการตัวเองยังไงบางที
บางทีมันก็ <laughs> บางทีเราเลื่อนผ่านมันก็แบบมีเห็นบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็เลื่อนผ่านไวๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะแบบแต่แต่ละวันของผมผมก็จะเลือกเสพเสพแต่อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นข้อคิดดีๆเป็นอะไรพลังงานเชิงบวกหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆแล้วในในแต่ละวันพอเราเริ่มก้าวออกจากบ้านได้พูดคุยกับคน คนแรกยันแบบว่าอะไรเงี้ยยันคนสุดท้ายของวันในแต่ละวันที่เราออกไปเจอมันก็ทำให้เราแบบว่าสังเกตตัวเองนะมันก็แบบว่าเราก็นำพลังงานด้านบวกไปเจอกับเขาด้วยเพราะบางทีผมรู้สึกว่า แต่ละคนเขาก็จะมีแบบว่ามีมีช่วงมีช่วงเวลาของเขาที่แบบมันมีเรื่องแย่ๆบ้างมีอะไรแย่ๆเข้ามาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเราก็มีบ้างแต่ถ้าเราไปพูดอะไรเงี้ยไประบายให้เขาฟังไปบ่นให้เขาฟังอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ อาจจะต้องปรับอารมณ์ตามเรามันก็ทำให้เขาแบบ ยิ่งได้รับพลังงานลบไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนว่าก้าวพยายามจัดการตัวเองก่อนที่จะ
เรามี
ใช่จัดการตัวเองก่อนเพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยต้องออกไปเจอคนแบบเยอะมากๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบถ้าเราไปแสดงพฤติกรรมแย่ๆไปปล่อยพลังงานลบใส่คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศมันก็แบบ
ไปจัดการสิ่งสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนาะ
เริ่มไม่ไม่ไม่น่าสนุกแล้ว
มันในสังคมปัจจุบันอะสังคมแบบบางทีแฟนคลับอะเนาะมันจะมีเรื่อง
แบบเป็นแบบ
toxic เข้ามาเรื่องละเอียดอ่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราเราดูแลหรือว่าจัดการยังไงสำหรับในกลุ่มของพวกเราหรือว่าคนรอบข้างพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
จัดการยังไง สั่งผมอะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าในบ้านในกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเนี่ยไม่แทบไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้เลยตั้งแต่ผมทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่แรกๆเลยเป็นแบบว่าผมรู้สึกว่าเป็นพี่ๆน้องๆผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่ารักมากๆไม่เคยมีพลังงานด้านลบหรืออะไรแบบนี้ให้ผมเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีมากแล้วผมก็อยากจะตอบแทนด้วยการแบบว่าเวลาทุกครั้งที่ได้เจอหรือกล่าวถึงอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบว่านำพลังงานบวกของผมแบบให้คืนกลับไปอะไรเงี้ย
ก็คือ
ให้เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันดีกว่าในการทำงานในแต่ในการต่อสู้ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ครับผมอยากให้เป็นแบบนี้มากๆเลย
ก็คือชาวด้อมคุณภาพแน่นอน
เราก็แบบ
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยครับ
อ่ะวันเกิด
วันเกิดเนาะ
เป็นไงบ้างคะ
วันเกิด
พี่เก้า
ที่ผ่านมาปีนี้เป็นไง
ปี ปีนี้
วันเกิด
บ้าง
สามสิบเอ็ดขวบแล้วยังไงบ้างครับ
ก็ สามสิบเอ็ด ไวมาก
เร็วมากเลย
รู้สึกว่าพอแตะเลขสามไปแล้ว
เกือบ
หลายๆคนก็บอก
เกือบ
พี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งไวมากกว่าเดิมอีก
เออใช่
ก็รู้สึกตัวอีกทีก็อาจจะแตะเลขสี่แล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกโตขึ้นอีกปีแหละฮะทั้งแบบว่าทั้งด้านแบบความคิดหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกเติบโตขึ้นเยอะมากๆรวมถึงแบบว่า เอออายุในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะที่ผม เข้าปีที่สามสิบเอ็ดแล้วแต่ยังแบบว่าความรักจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบ ยังรู้สึกว่าเพิ่มขึ้น ใหญ่ขึ้นทุกๆปีอะไรเงี้ย
ปีนี้มันมี moment อะไรบ้างไหมสำหรับตัวเองกับแฟนคลับ
กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้มีโอกาสแบบร่วมทำบุญกันก็ดีใจมากๆที่แบบว่าปีนี้รู้สึกว่า คนเพิ่มมากขึ้นจากแบบว่าจากเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าจัดเป็นการทำบุญเริ่มแบบว่าเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆจนมาปัจจุบันเนี้ยก็แบบว่าล่าสุดไปทำบุญด้วยกันตอนเช้าก็มีประมาณแบบสี่ห้าร้อยคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมาก
โอ้โห สี่ห้าร้อยนี่
เสีย
ๆใช่
คือต้องปิดฮอลเลยนะ
ร้อยเลย
ใช่
เป็นไงบ้างเพราะว่ามันความรู้สึกเราเนาะเราให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมสำหรับปีนี้เออ
ปีนี้มีไหม
เอาจริงยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยนะ
หรือหรือมีสิ่งที่เราอยากอยากได้ไหมหรืออยากเออให้มันเป็นของ
หรือว่าคิดไหมว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งสิ่งที่ผมก็คงเป็น
ขวัญแล้วเหอะ
ผมคิดว่าผมก็โตขึ้นมาถึงปีที่สามสิบเอ็ดแล้วผมก็คงคิดว่าจะ จากที่จริงจังอยู่แล้วกับการทำงานหรืออะไรเงี้ยก็คงจะแบบว่า อ่ะมันแบบว่ามาถึงช่วงแบบ เกือบกลางแล้วอ่ะเกือบวัยกลางแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากจะแบบจริงจังให้เพิ่มมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นโฟกัสให้มากขึ้นใช้สติให้มากขึ้นในการทำอะไรเลย
แล้ววัตถุล่ะวัตถุล่ะ
วัตถุ
สิ่งของอะไรเงี้ยมีอยากได้ไหมครับ
เออ
วัตถุยังไม่ได้คิดเลยอ่ะเอาคงคิดว่าเป็นถ้าเดี๋ยวช่วงนี้แหละ
เออ
ถ้าเจออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบว่าเอออยากให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองก็คงแบบ
อ่า อ่า
อาจจะเลือกสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์เรานะ
แต่ว่าเออ
เออ มีนะ
ก็แรกๆเลยนะ
เออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด
เป็นไงบ้าง
เออไม่เกิน
เองนะ ก็แรกๆเป็นไงบ้างตอนนั้นนะเออ
ก็แรกๆเออ
moment นั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจแหละครับดีใจแหละฮะก็ ดีใจดีใจมากๆเพราะว่าก็ เราพูดถึงอะไรกันเนี่ย
ไอ
เออเอาพูดง่ายๆเลย
้
ไม่เอ่ยชื่อไง
ว่าเขามาเซอร์ไพรส์ป่ะเอาเขาเรียกว่ามา
มามาเซอร์ไพรส์เราไง
มาเซอร์ไพรส์แหละฮะ
เซอร์ไพรส์ได้ไหม
เออ
เชียร์
ก็วันนั้นคิดว่ามันมันยังห่างไกลวัน
เออ
หลายอีกหลายวันมากๆก็คง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะจะได้เค้กตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีน้องแล้วก็พี่หมอดาเนี่ยแหละเอาเค้กมาให้ของขวัญวันเกิดมาให้ดีใจมากๆครับ
เขาไว้เขาอวยพรอะไร
เขา
เอาอวยพรหรือพูดอะไรกับเราไหมครับ
ให้เราบ้างปีนี้
น้องก็บอกว่าขอให้ ให้มีความสุขมากๆแล้วก็แบบว่าเจริญเจริญใช่อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะก็แบบ
เพราะในในเออในคอมเมนต์น้องก็มาคอมเมนต์เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
แฟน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 ๆเขาก็เชียร์เออ
ครับผมก็
เชียร์
ก็ดีใจแหละครับดีใจดีใจมากๆแหละฮะที่แบบว่าเวลาเราสนิทกับใครอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาเป็นคนแรกๆหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมา
อย่างเวลาคุณเชียร์เราคู่เราเขินไหม
ยังเขินอยู่ไหมเอาจริง
เออเกิดเนาะ
ก็เขินแหละครับ
เออแต่สังเกตได้เลยพอพูดถึงชื่อน้องก้าวก็จะแบบว่าเปลี่ยนเขิน
ๆอากาศมันเลยร้อนทันทีเลยหน้า
เอออะไรอย่างเงี้ย
อากาศ
เราเริ่ม
เราสังเกต
มันร้อน
แดงแล้ว
ได้ไหม
ทันทีอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสีของแบบว่า
อ่ะเอาเออเออเออ
เสื้อตัวในด้วยฮะมันสะท้อนขึ้นมา
เก่งใหญ่
เอาเนี่ยเอาไปได้นะไปได้
เออ
มันมีโอกาสที่แบบจะจะบอกจะพูดจีบเขาหรือยัง
เออ
อะไรนะฮะ
มันมีโอกาสที่จะบอกจีบเขาหรือยัง
ตอนนี้ยัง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 สนุกแล้วก็ยังมีความสุขดีกับความสัมพันธ์นะตอนนี้ครับ
แล้วถ้าก้าวจีบเขาพวกพี่จะรู้ไหม หรือเก็บไว้เป็นความลับ
ลุ้นขึ้นไหม ได้ไหมเห็น
ผมคงคงไม่บอกเร็วหรอก
เออรอให้ติดเลย
อ๋อ แล้วติดเลย อย่างแรงเชียร์
แต่เหมือนเขาก็เหมือนเขาก็เริ่มแบบเปิดโอกาสให้ความรักแล้ว
ใช่ ไปถามพีมาพี
มีเปิดโอกาสด้วยเหรอ
เปิดโอกาสให้ตัวเองเออ
ไปถามพีพีเขาบอกว่าเขาก็โอเค เขาก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือน
อ๋อ
relax ขึ้นความสัมพันธ์เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ปล่อยให้เป็นไปเรื่องของอนาคตละกันครับผมก็ยังให้คำตอบหรืออะไร ไม่ได้จริงๆ ใช่แต่ตอนนี้แบบว่ารู้สึกสนุกดีที่แบบว่ามีน้องทำงานอยู่ตรงข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยแบบสนุกมากๆไปเจออะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยังยังรู้สึกดีมากๆแล้วสนุกด้วยทุกครั้งที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกอะไรกับ partner คนนี้ไหมสำหรับตัวเก้าเอง
ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะฮะเป็นห่วงครับ
เออ เออ
จริงๆมันมีโอกาสพัฒนาไหมครับ
โอกาสเออ
อะไรนะครับ
มีโอกาสจะพัฒนาไหมสำหรับคู่เรา
มันก็พัฒนาขึ้นทุกๆปีแหละครับ ใช่มันก็มีอะไรที่แบบว่า
แบบหมายถึงที่แบบที่จะ
advance ขึ้นทุกๆปี
เวลาจีบเราต้องรู้ไหมหรือว่าให้พวกพี่ดูจากการกระทำ
จริงๆดูจากการกระทำอย่างเดียวมันคงไม่ได้หรอกมันก็ดูแบบหลายๆอย่างด้วย
ผลลัพธ์
คนรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดูผลลัพธ์มากกว่า
แต่เพื่อนๆในแก๊งเราเขา cheer up กันเยอะนะ
ก็เออเชียร์คู่เรานะเก้าอ่ะ
พี่ไปเจอมาหลายคนเขาก็แบบเขาก็แอบ
เออ
cheer up อยู่นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการแซวฮะเท่าที่ผมสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเซล
แล้วอะไรที่เรายังเขินเขาอยู่
ความสวย
ความสวยน่ารัก
หลายๆอย่างน้องก็แบบว่าโตขึ้นทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็สวยมากขึ้นน่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีกแบบว่าจากเจอวันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะแบบว่าโอ้นิสัยน่ารักมาก
โอ
เอ้
อะไรอย่างเงี้ย
้ย
ย
เขาสวยขึ้นเยอะมากเลยนะเก้านะ
ใช่ สวยเยอะมากโตขึ้นแหละฮะโต
สวยเยอะมาก
เออ
ขึ้นแหละเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสวยมากขึ้น
เออจริง
อันนี้จีบหรือเปล่า
ฮะ เล่าให้พวกพี่ฟังครับ
พูดดิ
อ๋อ
เล่าให้ทุกคนฟัง
ทำกินเป็น
อ๋อเราเราเราว่าความประทับใจของ
ด้วย ใช่
อ๋อ
น้องเออ
ใช่ เพราะว่าเราก็เห็นน้องมาตั้งแต่แบบว่าตอนเริ่มโปรเจกต์กันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกเห็นเห็นพัฒนาการหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความโก๊ะกะของเขาล่ะเรายัง
อ่ะโอ้อันนี้
น่ารักของเขาไหม
ยังน่ารักอยู่ครับอันนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมด้วยฮะอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
เออ เออ
ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งโก้อยู่เหมือนเดิม
เออ
อืม
นะ
อ่ะอัปเดต meeting ต่างประเทศบ้างเป็นยังไง
meeting ต่างประเทศหน่อย
meeting ต่างประเทศเหรอฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับก็จะมีแบบทริปไปเที่ยวประเทศจีนก็เป็นแบบ
จีน
first ครั้งแรกของผมเลยการไปเยือนจีนก็ไปเที่ยวเป็นเป็นทริปแหละครับไปเที่ยวกับกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับครับ
อ๋อ
น่าจะสนุกมากแน่นอนเลยแล้วก็แบบว่าอยากไปสัมผัสอากาศแบบช่วงหน้าหนาวของประเทศจีนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ทำไมเราเลือกที่ไปจีนครั้งแรกครั้งแรกด้วย
จะไปจีนก็
ก็ยุโรปเคยไปมาแล้วหลายๆประเทศเคยไปมาแล้วในแถบเอเชียอย่างเงี้ยแล้วเป็นจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆแล้วแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งของโลกก็เลยอยากไปเยือนสักครั้งก็เลยแบบว่าเสนอทางพี่ๆเขาไปแล้วก็พี่ๆเขาก็เลยจัดให้สมใจผม
อ่า
อ๋อ
ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมแพ็ค
เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากไป
ตอนนี้ผมเลือก F ชุดรอเลย
โอ้โห
ทั้งแบบชุดแบบ เดินเที่ยวเล่นชุดแบบไปเที่ยวแบบธรรมชาติหรือเที่ยวในเมืองอะไรแบบนี้
คือรูปรอบนี้ก็คือเต็มที่แน่
อืม จะเต็มนะ
เต็มที่แน่นอนครับ
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูนะ
โปรเจกต์ละคร
ครับผม
โปรเจกต์ละครยังไงเดี๋ยว
มีอะไรอัปเดตไหม
โปรเจกต์
หนู spoil หน่อยนิดนึง
หลายคนรอค่ะ
เออรอลุ้นของเก้า
อันเนี้ย ยังพูดไม่ได้จริงๆครับยังพูดไม่ได้จริงๆ
หรอ
แต่หลายๆจริงๆหลายๆคนอาจจะแอบรู้มาบ้างแล้วแหละแต่ก็แบบว่า ขอขอแบบว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรเงี้ยเร็วๆนี้จริงๆครับก็จะมาเล่าให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลย
มันจะเปลี่ยนหรือแตกต่างอะไรไปจากเดิมที่เราเคยเห็นเก้าเล่นกันไหมครับสำหรับเรื่องนี้ ละครเรื่องนี้
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะรู้สึกว่า เป็นบทที่ challenge ตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อาจจะต้องแบบว่าเพราะว่ามันจะมีทั้งสอง part ในช่วงแบบในช่วงตอนที่แบบว่าเป็นทั้งวัยรุ่นด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะมีแบบว่าพัฒนาการของตัวละครที่แบบว่า จากอาชีพหนึ่งสู่อาชีพหนึ่งหรือว่าจากวัยหนึ่งสู่วัยหนึ่งมันก็จะแบบว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเพราะว่าปกติเราเล่นมาก็จะเป็นแบบว่าวัยรุ่นหรือทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะแบบ
ก็ฝากติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเค
โอเคจ้า
ขอบคุณเก้าคร
ครับขอบคุณ
ก้าว insert
ับ
พี่ๆ
ค่ะล
พี่เจอถ่ายรูปนู
มากครับ
ก
ะ
ขอให้ไม่ติดฝนกันนะครับ
ถ่ายรูปแล้ว
อ๋อตกไปแล้วจ้า
เอาอยู่แล้วอ๋อ
ไม่รู้ตกอีกหรือเปล่าเนี่ย
เอากล้อง insert กล่องเลย
ครับ
ไล่ไปเลยกล้องไหนเรียกได้เลยนะเดี๋ยวพี่เก้าไล่ไปก็ได้ลูกพี่เก้าไล่เลย
อ่าพี่ก้าวไปนี้ก่อนพี่ก้าวนี้ก่อนนี้นะโอเค
เอามาตั้งนั้นกล้องฉันก่อนเลย
โอเค
อ่าพี่เก้ากล้องพี่ก่อนเลยกล้องพี่นะอันยังไงท่านี้เหรอ อ่าท่านี้ อ่าโอเคป่ะ ไล่ไปเลย
ครับ
อ่าตรงกลางพี่ก้าวมองกลางไปมองกลางไปมองกลางไป
พี่เก้าไล่ไปเลยดีกว่าพี่เก้าไล่ไปเลยกล้องนี้เลยกล้องนี้ไปเลย อ่าไล่ไปเลย
หน้าตาน่ารักเหมือนกันเลยฮะ
แต่นี่เกิดวันศุกร์
ว้า
ผมก็เกิดวันศุกร์ครับ
เออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแค่บอกว่าเกิดวันศุกร์
หรอ เอาแล้วถามอะไรเกิดวันศุกร์วันจันทร์พี่เกิดอะไรอ่าโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เก้า
โอเคทุกคน
ครับ
ครับ แป๊บนึงนะ
โอเคนะต้องเคลียร์พื้นที่นะ
เดี๋ยวพื้นที่แล้วนะ พี่เก้าอีกที mini heart ให้หน่อย mini heart อ่าโอเคขอบคุณพี่เก้าครับ
ขอบคุณมากครับ
birthday birthday ย้อนหลังปีนี้ไม่ได้ไปไม่ได้จัด
ขอบคุณมากครับ
วันเกิดอย่างเนี้ยน่ารัก
ไม่เป็นไรครับผมยังจัดอีกหลายปีครับ
เออเดี๋ยวก็ไปเพราะว่าไม่ได้ไปปกติจัดที่ อันนั้นอะไรนะวัดยานใช่ไหมที่จัด
มีความสุขมากๆนะครับ
อันนี้ก็ก็เดือนนี้
นี่เป็นวันเดียวกับพี่กิฟต์
มันดีเหมือนกัน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ
แล้วคนเกิดเดือนกันยาฉันเกิดธันวา โอเคนะอ่ะพี่ก้าวเดี๋ยวพักนะเขาต้องใช้สถานที่แล้วนะลูก
เราเกิดใกล้กันเลยเนาะ
เออเนี่ยก็
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นี่ก็มีหล่อ
ขอบคุณพี่ก้าวมากๆเลยนะ
ครับผมยินดีฮะขอบคุณมากครับที่อวยพรให้ผมด้วย
โอเคไหมคะ
เรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาใช้สถานที่พัก